สวัสดีครับ โอ้นี่ไก่เต็มจานนะ โครงไก่ <laughs> เนื้อไก่เดี๋ยวเอาไว้ต้นเดือนนะครับอันนี้ปลายเดือนนะกินโครงไก่นะโครงไก่ต้มยำแน่ขิงข่าตะไคร้เรียบร้อย นะครัวคุณหลวงวันนี้กินต้มยำกันโอ้สดน้ำเลยนะ รสแซ่บนะเปรี้ยวหวานมันเค็มนะครับแต่รสจี๊ดจ๊าด โอ้โหพริกเนี่ยใส่ให้หมดนี่แหละ ใส่ให้หมดต้นหอมกำลังทำอยู่นะครับโอ้โห นี่ผักนะครับผักใส่นะต้นหอมเนาะ ขาดไม่ได้สมุนไพรไทยนะ เอานะครับวันนี้เราจะต้มยำกันนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่ เนี่ยเนื้อไก่ล้างเรียบร้อยแล้วโอ้ล้างด้วยน้ำเกลือด้วยนะ สะอาด
ล้างที่ไหนไม่เห็นล้างเลย
สะอาดนะครับโอ้นี่ขิงข่าตะไคร้สมุนไพรไทย หั่นเรียบร้อยนะเนี่ยสมุนไพรมันจะซึมซับออกมา จากต้นตะไคร้ต้นข่าใช่ไหม แล้วก็ใบมะกรูดนี่ขาดไม่ได้ของไทยนะครับต่างประเทศนี่ เนี่ยทุบหัวหอมให้มันแตกให้มันนี่นะ
เขียงมันไม่จับไม่ค่อยได้
ออกมา นะครับ เนี่ยนะ ต่างประเทศนี่ต้มยำในชุดหนึ่งโอ้เป็นพันนะนี่เนี่ยชุดเนี้ยนะครับต้มเป็นหม้อเนี่ยนะ หากินยากเพราะต่างประเทศเขาไม่ค่อยมีกินนะ เขาก็ไม่กินนะมีแต่คนไทยกินที่อยู่ต่างประเทศนะเดี๋ยวจะทำกินนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่ ต้มน้ำไปแล้วเห็นไหมต้มน้ำในหม้อ ในหม้อนะครับต้มน้ำไปแล้ว พร้อมเดือดนะพร้อมเดือดพร้อมจะลง เรียกว่าสมุนไพรไทยขิงข่าตะไคร้นะฮะ รอสักครู่นะครับครัวคุณหลวงนะครับเดี๋ยวแซ่บด้วยกัน นี่ผักนะครับผักที่จะใส่ต้มยำนะโอ้มีผัก
ตำพริกให้หน่อยดิ
ต้มแล้วนะครับสมุนไพรไทยนะขิงข่าตะไคร้พริก โอ้โหน้ำเดือดนะเนี่ยกระตุ้นให้สารสมุนไพรออกมาจากต้นนะ ต้มไปสักครู่นะครับให้น้ำมันเดือดก่อนนะเดี๋ยวใส่ไก่ลงไปนะครับ ดู มะขามใส่ไปแล้วนะครับมะขามเปียกนะครับ ใส่ไก่แล้วนะครัวคุณหลวงใส่ไก่แล้วนะครับโอ้แม่ครัวนี่จากอุดรธานีนะครับโอ้ จะล่วง อย่าให้ล่วงนะครับเสียดายนะครับ <laughs> ใส่เข้าไปไปเทไป
แทนที่เราจะเอา แทนที่เราจะเอา
กวาดลงไป
ไก่ลงไปก่อนมะขาม
โอ้ใช่ใช่ความจริง
แต่มะขามที่หลังเนี่ย
ความจริงมันต้องไก่ใส่ก่อนนะรวนไก่ก่อนนี่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวมันจะคาวนะอย่างเงี้ยปิดหม้อไว้เลยนะครับสักครู่นะ
ฝาหม้อ
ครับสักครู่สักครู่ ครัวคุณหลวงนะครับเดี๋ยวแซ่บด้วยกัน สดน้ำ ช่วงมันเดือดเนี่ยนะครับมันมีฟองนะครับมันอยากให้มันมีฟองนะครับตักฟองออก เรียกว่ามันมีความคาวของมันฟองนะให้น้ำมันใสๆนะครับเนี่ยต้มยำน้ำใสนะ ต้มยำไก่นะครับ แล้วก็ปิดอีกครั้งคนนะครับคนจากข้างล่างขึ้นข้างบน จะได้ทั่วถึงนะครับเห็นไหมพร้อมนะครับสมุนไพรลงได้หมดแล้วนะเครื่องปรุงยังนะฮะเดี๋ยวค่อยปรุงนะครับ
ความเค็มความพอดีพอไหม
โอ้เอาเลยครับใส่ กลมกล่อมใส่หน่อย ยังไม่ใส่ผักนะครับมีผักอีกนะครับในต้มไก่ก่อนนะครับ ต้มยำไก่ นะครับแซ่บแซ่บเผ็ดน่าดู เปรี้ยวก็เปรี้ยวจี๊ดนะ น้ำลายไหลรอสักครู่เดี๋ยวใส่ผักนะครับผักมันเป็น ผักเนี่ยมันอ่อนนะครับใส่แป๊บเดียวมันก็เอาขึ้นเลยนะแค่ไม่ให้มันเละเดี๋ยวผักมันเละนะครับ ใส่ผักเข้าไปนะใส่ผักก็เรียกว่าปิดฝาหม้อเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟนะครับนี่ผัก มีตั้งโอมีต้นหอมมีใบกระเพรานะสมุนไพรไทยทั้งนั้นนะครับนะ คล้ายแกงอ่อมนะครับแต่ไม่ใช่แกงอ่อมนะ ต้มยำแต่ใส่ผักนะครับจะปิดคนละปิดแล้วครับ ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่มื้อนี้เมนูพิเศษต้มยำไก่บ้านนะครับ แซ่บๆนะครับ ได้แล้วนะครับได้แล้วได้ที่แล้วนะครับ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ ได้แล้ว สุกแล้วนะครับสุกแล้วครับปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สนะครับ
เอาไว้สักพักก่อนก็ได้มั้ง พอพี่ให้มันนั่นสักพักก่อน
พอความร้อนมันยังอบอยู่ในหม้ออยู่นะครับนี่ตักแล้วนะครับตักชิ้นใหญ่ๆนะตักไก่ฮะ นะครับกินกันทั่วประเทศนะครับ77 78 73 79จังหวัดนะ มากินพร้อมกันนะครับทั่วประเทศไทย
ลงไป
นะต้มยำไก่โอ้อร่อย นี่เมนูครัวคุณหลวงนะครับครัวคุณหลวงนะกินแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหม กินง่ายๆกินที่บ้านนี่นะครับไม่ต้องไปไกลนะฮะเอาละนี่คือ ต้มยำไก่ครับคุณหลวงครับสวัสดีครับแซ่บๆมากินกันทั่วประเทศ